สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Phattarawadee Panlao รหัสนักศึกษา บี หกห้าสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง การแต่งตั้งหน่วยงานความปลอดภัยลูกจ้าง สองร้อย คน ประเภทโรงงานเหมืองแร่ปิโตรเคมี ลูกจ้าง สอง คนขึ้นไปค่ะ การแต่งตั้งหน่วยงานความปลอดภัยในโรงงานเหมืองแร่และปิโตรเคมีที่มีลูกจ้าง สองร้อย คนขึ้นไป จะต้องเป็นไปตามกฎกระทรวง สำหรับโรงงานประเภทเหมืองแร่และปิโตรเคมีนั้นถูกจัดให้เป็นสถานประกอบการที่มีความเสี่ยงสูง ดังนั้นการจัดให้มีหน่วยงานความปลอดภัยจึงมีความเข้มงวดมากกว่ากิจการประเภทอื่นๆ หลักเกณฑ์สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการแต่งตั้งหน่วยงานความปลอดภัยสำหรับโรงงาน โดยจะแยกย่อยเป็นสี่หัวข้อนะคะ หนึ่ง ประเภทของเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานหรือจป.ที่ต้องจัดให้มีตามกฎกระทรวงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำหนดให้สถานประกอบกิจการต้องจัดให้มีจป.ดังนี้ หนึ่ง จป.ระดับหัวหน้างาน นายจ้างต้องจัดให้มีจป.หัวหน้างานทุกหน่วยงานในสถานประกอบกิจการ สอง จป.ระดับบริหาร นายจ้างต้องจัดให้มีจป.บริหารในสถานประกอบกิจการ สาม จป.ระดับเทคนิค เทคนิคขั้นสูง วิชาชีพ ขึ้นอยู่กับขนาดของสถานประกอบกิจการและความเสี่ยง สำหรับกิจการประเภทเหมืองแร่และปิโตรเคมี ซึ่งเป็นกิจการที่มีความเสี่ยงสูงและมีลูกจ้าง สองร้อย คนขึ้นไป จะต้องจัดให้มีจป.ระดับวิชาชีพ ประจำสถานประกอบกิจการอย่างน้อยหนึ่งคนค่ะ ข้อ สอง หน่วยงานความปลอดภัย กฎกระทรวงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้กำหนดให้สถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างตั้งแต่ สองร้อย คนขึ้นไป และเป็นประเภทกิจการที่มีความเสี่ยงตามที่กำหนด ซึ่งรวมถึงเหมืองแร่และปิโตรเคมี ต้องจัดให้มีหน่วยงานความปลอดภัยโดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง โครงสร้างหน่วยงาน หน่วยงานความปลอดภัยจะต้องมีผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัย และมีบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานด้านความปลอดภัย สอง หน้าที่ของหน่วยงาน หน่วยงานความปลอดภัยที่มีหน้าที่หลักในการดำเนินงานด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานในสถานประกอบกิจการ เช่น จัดทำแผนงาน โครงการ ตรวจสอบ ประเมินความเสี่ยง จัดอบรม ส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินงานด้านความปลอดภัย สาม คุณสมบัติผู้บริหารหน่วยงาน ผู้บริหารหน่วยงานด้านความปลอดภัยจะต้องมีคุณสมบัติตามที่กฎหมายกำหนดค่ะ ข้อที่ สาม การขึ้นทะเบียนจป.ระดับต่างๆ รวมถึงผู้บริหารหน่วยงานความปลอดภัยและบุคลากรที่ทำหน้าที่ด้านความปลอดภัย จะต้องขึ้นทะเบียนกับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ข้อที่สี่นะคะ กฎหมายที่เกี่ยวข้องจะมีกฎกระทรวงเรื่องการจัดให้มีเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานบุคลากรหน่วยงานหรือคณะบุคคล เพื่อดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานประกอบกิจการ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โดยประเภทโรงงานเหมืองแร่ปิโตรเคมีจัดอยู่ในบัญชีหนึ่งตามกฎของกระทรวงค่ะ หมวดที่ สอง คณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานของสถานประกอบกิจการ ข้อที่ ยี่สิบห้า นายจ้างของสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างจำนวน ห้าสิบ คนขึ้นไป ต้องจัดให้มีคณะกรรมการความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานของสถานประกอบกิจการ ภายใน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่มีลูกจ้างครบจำนวนดังกล่าว ในการแต่งตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยตามวรรคสอง หากสถานประกอบกิจการตามวรรคหนึ่งเป็นสถานประกอบกิจการในบัญชีหนึ่งหรือสอง ให้นายจ้างแต่งตั้งผู้แทนนายจ้าง ระดับบังคับบัญชาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในระดับการทำงานเทคนิคขั้นสูง หรือระดับวิชาชีพจำนวนหนึ่งคน แล้วแต่กรณีเป็นคณะกรรมการความปลอดภัยและเลขานุการ ยี่สิบหก คณะกรรมการความปลอดภัยตามข้อ ยี่สิบห้า ให้มีจำนวนดังต่อไปนี้ โดยต้องมีจำนวนคณะกรรมการความปลอดภัย ซึ่งเป็นผู้แทนนายจ้างระดับบังคับบัญชา และกรรมการความปลอดภัย ซึ่งเป็นผู้แทนลูกจ้างในสัดส่วนที่เท่ากัน ซึ่งรายงานของเราจะตรงกับข้อที่ สอง ไม่น้อยกว่า เจ็ด คนสำหรับสถานประกอบกิจการที่มีลูกจ้างจำนวน หนึ่งร้อย คน แต่ไม่ถึง ห้าร้อย คน ข้อ ยี่สิบเจ็ด ได้มาซึ่งกรรมการความปลอดภัยตามข้อ ยี่สิบห้า ให้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กรรมการความปลอดภัย ซึ่งเป็นผู้แทนนายจ้างระดับบังคับบัญชา ให้นายจ้างแต่งตั้งจากลูกจ้างระดับหัวหน้าหรือเทียบเท่าขึ้นไป หรืออาจแต่งตั้งจากแพทย์หรือพยาบาลประจำสถานประกอบกิจการก็ได้ สอง กรรมการความปลอดภัย ซึ่งเป็นผู้แทนลูกจ้าง ให้มาจากลูกจ้าง ซึ่งไม่ใช่ลูกจ้างระดับบังคับบัญชาเลือกกันเอง ข้อ สามสิบสอง คณะกรรมการความปลอดภัยมีหน้าที่และอำนาจดังต่อไปนี้ หนึ่ง จะทำนโยบายด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานเสนอแก่นายจ้าง สอง จะทำแนวทางการป้องกันแก้ไขและลดอุบัติเหตุเสนอแก่นายจ้าง สาม รายงานและเสนอแนะมาตรการหรือแนวทางการปรับปรุงแก้ไขสภาพการทำงานแก่นายจ้าง สี่ ส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมด้านความปลอดภัยในการทำงานของสถานประกอบกิจการ ห้า พิจารณาคู่มือว่าด้วยความปลอดภัยอาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานของสถานประกอบกิจการเพื่อเสนอความเห็นต่อนายจ้าง หก สำรวจการปฏิบัติด้านความปลอดภัยในการทำงานเพื่อรวบรวมและนำไปประชุมทุกครั้ง เจ็ด พิจารณาโครงการหรือแผนฝึกอบรมเกี่ยวกับด้านความปลอดภัยในการทำงาน แปด จัดวางระบบให้ลูกจ้างทุกคนมีระดับหน้าที่ที่ต้องรายงานสถานภาพการทำงานที่ไม่ปลอดภัยต่อนายจ้าง เก้า ติดตามความคืบหน้าเรื่องที่เสนอต่อนายจ้าง สิบ รายงานปฏิบัติงานประจำปี สิบเอ็ด ประเมินผลคาดการณ์ดำเนินความปลอดภัยในการทำงานของสถานประกอบกิจการ สิบสอง ปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยในการทำงานอื่นตามที่นายจ้างมอบหมาย หมวด สาม หน่วยงานความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ข้อ สามสิบแปด นายจ้างของสถานประกอบกิจการตามบัญชีหนึ่งต้องจัดให้มีหน่วยงานความปลอดภัยชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเพื่อดูแลและปฏิบัติด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานของสถานประกอบกิจการภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่จัดตั้งสถานประกอบกิจการดังกล่าว ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ